ค่ะทุกคนคะอันนี้ก็เป็นพนักงานของเรานะคะ ทุกคน อ่า อันนี้นะคะเป็นพนักงาน รดน้ำของเรานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแปลงอ่าพืชสมุนไพรของเรานะคะ ทุกคน อันนี้เราจะทำไว้ปลูกเนาะเออขออภัยค่ะ อันนี้เราจะทำไว้ขายนะคะ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรของเรานะคะ อันนี้เป็นพนักงานของเรา พนักงานรดน้ำของเรานะคะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ไป
มีเอ่อ ของ ค่ะ
งั้นนั้นเรา ลง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สวนพ่อเจอนะคะ ทุกคนข้างหลังนี้จะเป็น ลิ้นจี่นะคะ ทุกคนหน้านี้ลิ้นจี่กำลังออกนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มา ดูลิ้นจี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาตอนกิ่งองุ่นกันนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใคร อยากดูแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปตอนนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคน อันนี้ดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น ขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ ขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ เชือกฟางค่ะทุกคน แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นถุงพลาสติกนะคะถ้าอันนี้จะเป็นไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์ สามครึ่งคูณหกนิ้วนะคะ แต่ว่า อันที่จริงเนี่ย ถ้าได้เล็กกว่านี้นะคะ มันมันจะดีมากค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยที่มันไม่มีเล็กกว่านี้แล้วค่ะ ถ้าได้เล็กกว่านี้ก็จะดีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นมีดค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะ ตอนกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นกิ่งองุ่นป่าของเรานะคะ วันนี้ที่เราจะมาตอนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อ กิ่งองุ่นป่าของเรานะคะ ที่วันนี้เราจะตอนกันนะคะ พอพอเราตอนเสร็จเนี่ยเราก็ไปไปชำนะคะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนยอดให้มันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกิ่งองุ่นป่านะคะ มันจะหากินเก่งกว่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราให้เราตักเอ่อ กากมะพร้าวนะคะ ใส่ถุงนี้ก่อนนะคะ ให้เราใส่ถุงก่อนเนาะ เรียกไทยเราก็ตัง ก็ตังก่อนว่า
ต้องตักเยอะไหม
เอาอีก วันนั้น ค่ะอันนี้คือถุงที่เราตักได้นะคะ ให้เรามัดถุงนะคะ
ฉันขอถุงหน่อยสิพี่น้อยฉันขอถุงหน่อย
ค่ะอันนี้นะคะ ให้เรามัดปากถุงไว้นะคะ ทุกคน เออเธอใส่ไปเรื่อยๆนะ
ต้องใส่ให้หมดเหรอ
ใส่ไปสิบสิบยี่สิบถุงก็ได้ อันนี้นะคะ ให้เรามัดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเรา ให้เราเนี่ยผ่าตรงกลางนี้นะคะ ถ้าเราผ่าตรงกลางนี้นะคะ ทุกคน ผ่าตรงกลางนี้นะคะ ค่ะอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเอ่อ ขูด ต้นกิ่งองุ่นของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดกับต้นองุ่นนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนเมื่อเราเลือกกิ่งที่เราจะตอนแล้วนะคะ อันนี้นะคะ แบบให้เรากรีดไปเลยนะคะ กรีดเป็นวงกลมนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้เรากรีด อย่างนี้นะคะ ให้เราขูดนะคะ ทุกคน ขูดแบบ ไม่ต้องสงสารมันนะคะ ขูดแบบให้ให้เห็นเนื้อขาวเลยนะคะ เราต้องขูดให้มันสะอาดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ติดไม่ติดรากนะคะ เราผ่าท้องมันแล้วนะคะ ให้เราออกมามัดติดกับอันนี้เลยนะคะ ก็จะเชื่อฟังว้า แล้วก็เราก็มัดหัวกับหางเออตรง หัวกับปลายไว้เลยนะคะให้แน่นๆเลยนะคะ อันนี้ให้เรามัดให้แน่นๆเลยนะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะทุกคน ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ได้เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว เอาไว้สักสองอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นรากขึ้นมาไหมนะคะ ค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งต้นนะคะวันนี้เรากะว่าเราจะชำเราจะตอนให้ได้สักประมาณสิบกิ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะทุกคนใครที่มีกิ่งองุ่นแล้วก็สามารถไปทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกิ่งป่าหรือว่าต้นต้นจริงๆก็ทำได้นะคะ ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอีกทิ้งไว้สัก สองอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็นทริคนะคะก็คือ เวลาเราตอนเนี่ยให้เราเลือกกิ่งที่มันไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินนะคะกลางๆกำลังพอดีนะคะแล้วก็ตอนที่เรามัดเนี่ยให้มัด ส่วนที่เป็นข้างบนเนี่ยค่ะส่วนที่ มันลำเลียงน้ำมานะคะให้เรามัด ส่วนที่เป็นข้างล่างเนี่ยค่ะให้เรามัดแน่นๆนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นข้างบนนี้ให้มัด ให้มันไม่ต้องแน่นมากนะคะเพราะมันจะได้ลำเลียงน้ำมาหรือว่าในช่วงที่มันแล้งๆเนี่ยค่ะเราก็จะได้ มารดน้ำให้ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกสองอาทิตย์จะเป็นยังไงนะคะมันจะขึ้นไหมนะคะ ค่ะง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตอนไปเรื่อยๆนะคะให้ได้ประมาณร้อยต้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เอายี่สิบต้นก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ หนวดอะไร เอ่อหนวดองุ่นนี้นะคะให้ตัดทิ้งเลยนะคะทุกคน ให้เด็ดทิ้งหรือว่าตัดทิ้งเลยนะคะเพราะว่ามันมันจะกินอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดได้นี่ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะเพราะว่ามันกินมันจะแย่งอาหารกินนะคะ ค่ะทุกคน หนึ่งกิ่งนี้เราสามารถตอนได้เป็น หนึ่งกิ่งนี่เราสามารถตอนได้เป็นหลายอันเลยนะคะ อันนี้จะจะจะได้เป็นหนึ่งอันนะคะ ให้เรานับข้อประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ข้อนะคะ แล้วก็เราก็มาตอนอันนี้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราตัดเราก็ตัดแค่ตรงนี้ไปนะคะ เราตัดไปเสียบยอดเนาะ ทุกคนคะ เวลาวิธีนี้นะคะ เราสามารถทำกับต้นองุ่นที่ไม่ใช่ต้นองุ่นป่าก็ได้นะคะ ทุกคน ได้หมดเลยค่ะ ตอนเหมือนกันหมดเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตอนก่อนนะคะ ขออนุญาตไปตอนก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ค่ะทุกคน สิบหก วันผ่านไปแล้วนะคะ ไวเหมือนกับ ไวมากเลยค่ะทุกคน ก็เริ่มออกรากกันแล้วนะคะทุกคน มันเริ่มออกรากกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทิ้งไว้อีกสักหน่อยนะคะ ให้มันออกมาเยอะกว่านี้นะคะ เราค่อยเอาไปชำกันนะคะ ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รากเริ่มแทงออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ใครจะลองเอาไปทำตามก็เอาไปทำตามกันได้นะคะทุกคน ก็มันวิธีนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบ